โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนคลาส Archer นะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเก็บ job สิบก่อนนะครับ ให้เรามาที่เมืองพายอนไปครับ ให้เราเดินไปที่ทางขวาบนนะ ตรงแว่นขยายขวาบนนะครับ วิ่งเข้าไปเลยนะ เดิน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 ไปครับ เดินไปเรื่อย เอาละ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือไม้นะครับ ไม้สองชิ้นนี้นะ มันจะเป็นคลาส A กับคลาส B นะ ที่ผมเตรียมมานะครับ ไม้นี่หาได้จาก map ด้านล่างพายอนเลย เดินไปตีไม้แล้วก็เก็บมา พอเจอทางแยกแล้วก็เดินขวาไปครับ เดินตรงไปเรื่อยนะ อย่าไปครับ อย่าไป ก็เปลี่ยนไม่ยากครับ Archer นะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็โอเคไม่เป็นไรครับ เดินเข้าไปครับ เจอเจ้าหน้าที่แห่งสมาคม Archer ก็กดไปเลยครับ ข้าอยากจะเป็น Archer เน็กเน็กไปกรอกแบบฟอร์มปึ๊บ ข้าพร้อมแล้ว กดไปเรื่อยครับ เนี่ยครับ มีเกรด A กับเกรด B นะ ได้สิบห้าคะแนนเนี่ย โอเค เราต้องเตรียมมาให้พอนะครับ โซทังนะ อันนี้นะ กับไม้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเกรด B โอเค แค่นี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับนะ ก็กด enter ไปเลยนะครับ กดไปก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ได้เปลี่ยนเป็น Archer แล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ